สวัสดีครับฟุตบอลเอเรดิวิซีลีประเทศเนเธอร์แลนด์ฤดูการ2 0 2 5 2นนัดที่15คืนวันศุกร์ที่5ธันวาคมตีสอเอเซซีเออร์รอเตอร์ดั่งพบเอฟซีกรนิงเกนคืนวันเสาร์ที่6ธันวาคม4ีทุ่มครึ่งเอสซีฮีเรนวินพบพีเอสวีไอโฮเฟนเที่ยงคืน45นาทีฟอร์ตูนาซิต้าพบอาร์เจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมตี2เฮราคลีสอาร์เมโลพบเอสซีเทสตาตี 3. เฟเยนุสรอเตอร์ดั่งพบพีอีซีสวอเล วันอาทิตย์ที่7ธันวาคม6โมง15นาที FCU Trese พบ FC Twente 2องทุ่มครึ่ง AS Akma พบ Goa h e a d Eagles Fc Wolendam พบ NEC ในจ m เม e n 4ทุ่ม45นาที Sparta Rotterdam พบ n a c b r e d a ตารางคะแนนฟุตบอล Eredivisie ประเทศเนเธอร์แลนด์นัดที่14จาก่ฝูงเป็นของ PSV Eindhoven มี37คะแนนที่2เป็น Feyenoord Rotterdam มี31คะแนนที่3เป็น NEC n e จ m e g e n มี24คะแนน ที่4เป็น AZ เซดอักมามี24คะแนนอาร์เจนซ์อัมเซอร์ดัมที่5 FC u อฟซีอูเทรสที่6 FC อฟซีทูเวนเต้ที่7 FC ดเอฟซีโกรนิงเกนที่แปดเดลซันโบเอเรดิวิซิลีประเทศเน,นเธอร์แลนด์นัดที่14อายาเซอูเอดาเฟเยนูต์รอสเตอร์ดัม14ประตูกุสติลพีเอสบีไอโฮเฟน10ประตูอิสมาเอลเซบารีพีเอสบีไอโฮเฟน8ประตูชิสฮอนแคมเฮราเคเรสอัลเมโล8ประตูทรอยทาร์ดเอเซดอักมา7ประตู โทบิสลอริเซนสปาตารอเทดัมเดประตูโ o เอนคัตตันส์พีอีสีสวอเล่6ประตู g โกกิโอกาวะเอ็นอีสีเนจเประตูขอบพระคุณที่รับชมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ